เพราะว่ามันไปต่อไม่ได้เนาะน้ำมันแรงข้ามไม่ได้เลยทุกคนอันตรายมากๆก็ห้างนี้ก็ไม่กล้าขึ้นนะสูงไม่พอนะทุกคนไม่รู้ว่ามีการผุพังด้วยหรือเปล่าเนาะก็อีกสักพักหนึ่งอ๋อมอาจจะนั่งกินข้าวที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับก็ถือว่าเป็นวันมาพักผ่อนก็แล้วกันเนาะทุกคนเสียงนกเงียบเลยนะแต่ก่อนเข้ามาในป่าจะได้ยินเสียงนกไม่มีแม้กระทั่งเสียงนกนะนะ
ทำอะไร
อุ้ยแป๊บนึงนะทุกคนท่านเป็นใครคะคุณเป็นใครคะ
รู้ว่าข้าเป็นใคร
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมแล้วก็ช่องเดินป่านาเปด้วยนะคะทุกคนวันนี้อ๋อมก็จะมาป่าเช่นเคยเลยแต่ว่าอ๋อมเนี่ยจะลองไปจุดที่เคยไปเจอพ่อปู่นะทุกคนจะไปดูว่าน้ำมันขึ้นมากน้อยแค่ไหนว่าระยะทางในการเดินลำบากไหมเนาะเพื่อข้างหน้าเราจะได้ไปหากับท่านเนาะจะได้เอาผลไม้ไปถวายพ่อปู่ที่นู่นนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะถ่าย พี เอฟ ซี ดูระหว่างทางแล้วว่าน้ำมันมีหรือเปล่าแล้วในป่าเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะจากเดิมเนาะเพราะว่าฝนตกค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคนก็เดี๋ยวเนี่ยจะพาพี่ พี เอฟ ซี ไปดูก็ฝาก เอฟ ซี เนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ออมด้วยนะคลิปนี้ก็มาคนเดียวไม่มีอะไรมากนะทุกคนไม่มีเสียงอะไรนะไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าไปคนเสียงน้ำค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะอันตรายมากๆถ้าไปเดินข้ามน้ำนะแบบนี้นะตรงนี้ขยะเยอะเพราะว่าเป็นจุดที่คนมาตั้งแคมป์นะกับนายพรานนะมันอยู่ติดริมน้ำนะทุกคนจะเดินทางไปเรื่อยๆเลยนะได้ยินเสียงเหมือนมีคนหักกิ่งไม้อะไรสักอย่างคนมาเจอห้างเนาะไม่รู้ว่าเป็นห้างของใครอ่ะไม่เคยขึ้นไปเลยนะห้างเนี่ยแต่ว่าเคยผ่านบ่อยๆอยู่แต่ไม่เคยขึ้นไปไม่ค่อยได้ถ่ายสักเท่าไหร่ห้างสูงนะ ฝนตกเนี่ยชอบมากกล้วยไม้มันจะขึ้นสวยๆอย่างเงี้ย ไปดูน้ำกันเนาะมันจะขึ้นมากน้อยแค่ไหน โอ้โหพี่ข้ามไม่ได้นะนี่ ลึกเลย ปกติตรงเนี้ยน้ำแห้งมาก เฮ้ย ส่วนเราข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้ ที่เราไม่อยากเสี่ยงนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเอาข้ามไปฝั่งนู้นแล้วใช่ไหมถ้าฝนตกอ่ะก็กลับมาฝั่งนี้ไม่ได้เลยตรงนี้จะลึกมากๆ เราไม่อยากเสี่ยงนะ คนดูน้ำไหลแรงแค่ไหนดูตรงนี้เลยนะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เข้าป่านะพี่พี่ เสียดายมากพวกกลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยออฟคิดว่าน่าจะเข้าป่ากันไม่ได้หลายๆคนเลยแหละเพราะว่าอันตรายนะทุกคน ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆ เอาไงดีน่าจะไม่ได้ข้ามแล้วละวันนี้ อุตส่าห์เดินมาซะดิบดี อืม อุตส่าห์คิดว่าฟ้าเปิดนะวันเนี้ย พอเข้ามาปุ๊บ มืดเหมือนเดิมเลยทุกคนเหมือนฝนจะมาแล้วถ้าฝนมาตรงนี้กลับไม่ได้แน่น้ำมันจะแรงนะ ถ้าผมข้ามไปผมต้องรีบกลับมา ทุกคนตอนนี้อากาศอึมครึมมากไม่รู้เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะ คิดผิดมากที่เข้าป่าวันนี้นะ อ๋อมตั้งใจจะมาดูว่ามันยังเข้าได้อีกไหมนะยังเข้าไปได้อยู่ไหม มาถึงข้ามน้ำ ฐานแรกก็คือตายเลยครับ น้ำ น้ำไหลแรง ยูทูบเบอร์ขาดรายได้เลยนะทุกคนอย่างนี้ เพราะว่าถ่ายที่บ้าน เอฟ ซี ก็ไม่ค่อยดูกันเนาะต้องเข้าป่ากัน ก็เข้าใจนะขนาดออมเองเนี่ยถ่ายที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยมีใครดูเลย วันนี้ไปถ่ายบ้านพี่แฝดบ้างเนาะคนออมไม่ค่อย ที่หอมเนี่ยออมก็ไม่ค่อยถ่ายอะไรมากมายไม่ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยแทบไม่ได้ถ่ายเลยนอกจากคลิป short เนาะ ส่วนคลิปยาวเนี่ยก็ ไปถ่ายที่บ้านพี่แฝดบ้างเนาะ หรือว่า เอฟ ซี ดูคลิปอ๋อมทำอาหารไหม <laughs> มีใครดูไหม ไม่ได้เนาะมันก็ ไม่ตรงประเด็นเราเนาะ ก็ไม่เป็นไรทุกคน ถ้าไม่มีคลิปลงก็หยุดคลิปยาวๆไปก่อนรอให้หน้าฝนมันหายไปก่อน รอให้อะไรอะไรมันเงียบไปก่อนนะ พกขนมมากินนะ ติดตัวไว้ แต่ผมคิดว่าหน้าฝนอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีภัยอะไรนอกจากภัยธรรมชาตินะ พวก กลุ่มนายพรานก็คงไม่เดินป่ากันละ คนหาของป่าก็คงไม่ไม่มา ผมนั่งอยู่ข้างๆห้าง ห้างสูงเลยนะ จริงๆไม่เคยมาถ่ายเลยนะตรงเนี้ย เห็นแต่ช่องอื่นมาถ่ายแต่ไม่เคยมาถ่ายเลย แค่ผ่านอย่างเดียวแต่ไม่ค่อยถ่าย ส่วนมากจุดเนี้ยคนจะเจอสมิงบ่อย ไม่รู้เหมือนกันนะว่า หน้าฝนอย่างเงี้ยสมิงยังออกมาไหม เวลานั่งเนี่ยต้องมองซ้ายมองขวานะทุกคน เราไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะ ก็ถ้าแดดไม่ออกหรือว่าอะไรเงี้ยทุกคนน่าจะต้องเดินทางกลับวันเนี้ย เพราะว่ามันไปต่อไม่ได้เนาะน้ำมัน แรงข้ามไม่ได้เลยทุกคนอันตรายมากๆก็ห้างนี้ก็ไม่กล้าขึ้นนะ สูงไม่พอนะทุกคนไม่รู้ว่ามีการ ผุพังด้วยหรือเปล่าเนาะ ก็ อีกสักพักหนึ่งอ๋อมอาจจะนั่งกินข้าวที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับก็ถือว่าเป็นวันมาพักผ่อนกันแล้วกันเนาะทุกคน เสียงนกเงียบเลยนะแต่ก่อนเข้ามาในป่าจะได้ยินเสียงนกไม่มีแม้กระทั่งเสียงนกนะ ไม่รู้ว่าคนป่าจะอยู่กันยังไงนะทุกคนถ้าไม่ได้อยู่ในถ้ำเนาะน้ำแรงขนาดนี้ กลุ่มคนป่ากลุ่มที่เขาอาศัยอยู่ในป่าเนาะ ก็เป็นห่วง นะ
ข้าทำอะไร
อุ้ย แป๊บนึงนะ ทุกคน ท่านเป็นใครคะ คุณเป็นใครคะ
ต้องรู้ว่าข้าเป็นใคร เจ้าเข้ามาทำอะไรที่นี่คนเดียว
หนู หนูมาเดินป่าค่ะ
รู้ไหมตอนนี้ป่ามันอันตราย
อ๋อหนูรู้ค่ะหนูก็เลยไม่ข้ามไปค่ะ
น้ำกำลังขึ้น ไม่ควรเข้ามาในป่าแบบนี้
ค่ะ ท่านท่านเป็นใครคะกราบสวัสดีนะคะหนูหนูไม่ทราบจริงๆค่ะว่าท่านเป็นใคร
ข้าคือผู้พิทักษ์ป่า
ผู้พิทักษ์ป่า เป็นผู้พิทักษ์ป่านี่หมายถึงว่าดูแลผืนป่าเหรอคะ
ข้า เคยเจอเจ้ามาก่อน
เคยเจอหนูด้วยเหรอคะ
ลูกสาวท่านปู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูเป็นลูกสาวของพ่อปู่ต้นไทรค่ะ
ข้า คือคนที่อยู่กับพ่อปู่นี่แหละ
อ๋อเป็นบริวารของพ่อปู่เหรอคะ
ใช่
อ๋อกราบสวัสดีนะคะหนูไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนเดี๋ยวขออนุญาตนะคะสักครู่นะคะนะคะท่าน
อันตรายถึงชีวิตที่เจ้าเข้ามาแบบนี้
ค่ะหนูต้องขอโทษมากๆเลยค่ะหนูก็ เอ่อมาตามภาษีภาษาหนูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่แล้วอีกอย่างหนูก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้ ว่าจะเกิดภัยอะไรบ้างค่ะแต่ว่าตอนตรงที่หนูมาก็หนูคิดว่าน่าจะปลอดภัยพอสมควรค่ะเพราะว่าหนูยังไม่ได้ข้ามน้ำจุดไหนมานอกจากจุดตรงนี้ค่ะ
ข้ามาเตือนเจ้า ไว้ในคืนนี้ณจุดนี้น้ำจะขึ้นถึงบริเวณหินก้อนนี้
หินก้อน
ให้เจ้ารีบออกจากป่าโดยเร็ว
หินก้อนนี้เหรอคะ
ได้แล้ว
ให้หนูต้องรีบออกจากป่าโดยเร็วเหรอคะ
ใช่
น้ำจะท่วมภายในคืนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อ๋อได้เลยค่ะได้เลยค่ะหนูต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญท่าน ขึ้นมานั่งด้านบนก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ
ดีใจที่ได้เจอกับเจ้าลูกสาวท่านปู่
หนูก็ดีใจที่ได้เจอท่านเช่นกันค่ะหนูไม่คิดว่าจะเจอท่านพอจะมีชื่อเรียกให้หนูได้เรียกท่านไหมคะหรือว่า หรือว่าไม่มี
เรียกเขาว่า ผู้พิทักษ์ป่า
ผู้พิทักษ์ป่านะคะ
ง่ายที่สุดแล้ว
อ๋อ หนูขออนุญาตทราบอายุของท่านได้ไหมคะพอดีหนูยังเห็นท่าน ยังหนุ่มๆอยู่น่าจะอายุไม่ไม่มากใช่ไหมคะทำไมถึงท่านถึงได้เป็นผู้พิทักษ์ค่ะ
อายุของข้า เจ็ด ร้อย
ฮะ
สองปี
เจ็ดร้อยสองปี
ใช่แล้ว
อันนี้หนูต้องขออนุญาตถามอีกครั้งนะคะทำไมแล้วทำไมถึงยัง เนื้อหนังยัง
ไม่มีวันแก่ชรา
ไม่มีวันแก่ชรา
อยู่แบบนี้
เหมือนพ่อปู่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
คนพ่อปู่ก็ผิวหนังแบบนี้เลยนะพ่อปู่ผิวไม่ได้ สุดยอดเลยอะ
ข้าอยู่กับพวกท่านปู่ เป็นร้อยร้อยปีแล้ว อยู่ดูแลผืนป่าที่พวกเจ้าเดินกันอยู่ ทำอะไรไว้
อ๋อ
อย่าคิดว่าไม่มีใครเห็น
ค่ะ
ฟ้าดิน เห็นทุกอย่าง รวมถึงพวกข้าด้วย
ค่ะ ก็ถ้าพวกหนูเข้ามาหนูก็ไม่เคยทำมาความเดือดร้อนให้กับ
นี่
ผืนป่าค่ะ
ข้าเชื่อว่าลูกสาวท่านปู่เป็นคนดี
อ๋อเดี๋ยวหนูมีของอะไรให้ท่านด้วยค่ะ พอดี
อะไรกันล่ะข้าไม่ต้องการ
หนูติดตัวมาเล็กน้อยอะค่ะ
ตรงนั้น
พอ
ขอบใจ
พอดีหนูพกไว้กินแล้วนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอันนี้หนูยังไม่ได้กินไหนๆก็ได้เจอกับท่านผู้พิทักษ์ป่าแล้วหนูก็เลย ถือโอกาสนี้นำของถวายท่านเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า
ข้ารู้สึกว่า อยู่ ใกล้กับตัวเจ้า เหมือนเจ้าเป็นผู้มีบุญ บารมีมา
อ๋อ
ตามที่พ่อปู่ได้เล่าให้ข้าฟังจริงๆ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ท่านปู่บอกข้าว่าลูกสาวท่าน ชอบเดินป่า เหมือนกับตัวท่านที่ดูแลผืนป่าอยู่ ดีใจได้เจอเจ้า
ค่ะ หนูก็ดีใจเช่นกันค่ะท่าน งั้นเดี๋ยวหนูไม่รบกวนแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูต้องรีบออกจากป่าที่นี่ตามที่ท่านได้เตือนหนู
กลับไปได้แล้ว
ค่ะ
น้ำกำลังขึ้น เดี๋ยวเจ้าจะหนีไม่ทัน
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวเดินทางกลับแล้วค่ะคนตอนนี้อมก็เดินออกมาจากจุดที่ท่านอยู่แล้วเนาะ
ไป
ก็กำลังจะเดินทางกลับ ก็ ดีใจนะที่ได้เจอบริวารของพ่อปู่ด้วยนะ ท่านก็ดีใจที่ได้เจอออมอมก็ ตอนแรกก็ตกใจเนาะคิดว่าใครหรือเปล่า แต่ถ้าใส่ชุดเหมือนพ่อปู่เลย เป็นลูกศิษย์ของพ่อปู่นะ ไม่รู้ว่าได้หวยมาด้วยหรือเปล่าเจ็ดศูนย์อะไรนะ เจ็ดศูนย์หนึ่งป่ะ เออทุกคนเผื่อไปเป็นแนวทางเนาะ ก็แล้วแต่นะทุกคนขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะ อ๋อมแค่ถามเป็นแนวทางเฉยๆเผื่อพี่จะไปเล่นนะ ก็ท่านมาเตือนนะเจอหนอน นี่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  หนอน หนอนบุ้ง หนอนบุ้งว่าไม่ใช่เอ้ย หนอนเขียว ก็ ท่านออกมาเตือนว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมี เหตุ ไฟป่าเอ้ยไม่ใช่ไฟป่าน้ำป่า ภายในคืนนี้มันจะน้ำมันจะขึ้นมาถึงหินให้รีบกลับก่อนที่จะออกจากที่นี่ไม่ได้ อ๋อมก็ ประมาทนะต้องกราบขออภัย เอฟ ซี ด้วยที่ประมาท ก็เดี๋ยว ขอตัวเดินทางกลับแล้วทุกคนถือว่าวันนี้มาไม่เสียเที่ยวจริงๆได้เจอกับ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ในป่าอีกแล้วถือว่าเป็นบุญมากๆดีใจอะทุกคนที่เราผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาได้แล้วก็ไม่เจอไอ้พวกสรรพสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งมวลนะแต่ก็ไม่ประมาทดีกว่าเนาะขอให้เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ดีกว่า ก็ยังดีที่อ๋อมได้พกขนมติดตัวเอาไว้เนาะของจะเป็น เอ่อสะพานบุญให้กับทุกคนแล้วกันเนาะเพราะว่า อ๋อมก็ได้ ทำบุญให้กับพ่อปู่แล้วก็ทำบุญให้กับคนอื่นๆด้วยเนาะทุกคนก็ถือว่าทำบุญร่วมกันนะ นั่งจนตัวเปียกไปทุกคนเดี๋ยวออมขอตัวเดินทางกลับก่อนแล้วกันก็ฝาก พี เอฟ ซี เนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะที่สำคัญนะคะไม่กดข้ามโฆษณานะคะ support อ๋อมอีกหนึ่งช่องทางนะ ก็ไม่ต้องโอนตังมานะทุกคนใครจะทำบุญเนี่ยไม่ต้องโอนตังมาอ๋อมบอกแล้วว่าอ๋อมมีตังที่จะทำบุญอยู่เป็นสะพานบุญให้พี่พี เอฟ ซี เพียงแค่ใจเราอยากทำบุญร่วมกันก็พอแล้วนะเอาแค่ใจนะไม่ต้องเอาทรัพย์สินมาหรอกทุกคนเก็บไว้ใช้เองดีกว่าเนาะช่วงนี้ อ่า ช่วงนี้ ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยหายากนะพี่ๆเก็บไว้ ไปต่อยอด อนาคตชีวิต พี่ๆ เอฟ ซี ดีกว่าเนาะเอาไว้กินข้าวเอาไว้ ทำอะไรที่มันจำเป็นดีกว่าส่วนบุญเนี่ยเดี๋ยวขอทำให้เองเดี๋ยวไปถวายนู่นถวายนี่เดี๋ยวเผื่อแผ่พี่ๆ เอฟ ซี เอง เผื่อแผ่นิดเดียวแต่ได้บุญกลับมามากนะทุกคนเนาะ ก็ แบ่งๆกันไปทุกคน อะไรที่มันเป็นความดีก็แบ่งปันให้กันเนาะขอแค่ ใช้ภาษาสุภาพพิมพ์เข้ามาหากันเนาะ ก็ น้อมรับทุกคำติชมของพี่พี เอฟ ซี เลยนะอยากให้ออมทำอะไรไปไหนก็พิมพ์บอกกันได้ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบุญอีกเช่นกันนะที่ ได้มา ในป่าแล้วมาเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออมไม่ได้มาป่าลึกเลยวันเนี้ยออกมาจุดแค่ใกล้ๆแล้วก็กำลังจะข้ามน้ำจุดแรกนะ ก็ ข้ามไปไม่ได้นะทุกคนน้ำป่าแรงเหมือนมีอะไรมาเตือนใจว่าไม่ให้ข้ามไปแล้วก็อยู่ๆก็ท่านก็ออกมาออกมาปรากฏตัวให้เห็น โอเคจะไปหลายรอบแล้วยังไม่ไปสักทีก็เดี๋ยวขอฝากคลิปนี้ไว้ให้กับทุกๆคนด้วยนะ ชมคลิปจนจบนะไม่กดข้ามโฆษณาแค่นี้ก็เพียงพอไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ